สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการสมัครใช้ YouTube แล้วก็เปิดช่อง YouTube เพื่อที่จะอัปโหลดวิดีโอของตนเอง เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ในโซเชียลต่างๆนะครับ หรือไว้เป็นสื่อการสอนสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งานในหน้าเบราว์เซอร์คอมพิวเตอร์นะครับก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Google Chrome หรือ Internet Explorer หรือพิมพ์ที่ช่อง address e dot com ครับ กด enter มา มันก็จะเข้าสู่หน้าของ YouTube แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้เรายังไม่ได้เป็นสมาชิกยังไม่ได้สมัคร Account นะครับ ก็จะเห็นว่า คุณสมบัติอื่นๆก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อเข้าไปดู นี่นะครับ ถ้ากดถูกใจเราชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ ก็ยังกดไม่ได้ มันจะเตือนขึ้นมาว่าให้ sign in นะครับ ดังนั้นเราก็จะไปสมัครก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วนะครับ มีอีเมลที่เป็น Gmail อยู่แล้ว สามารถใช้ได้เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ขวามือคำว่า sign in กดเข้าไป มันก็จะมาเข้าสู่หน้า login นะครับ มา sign in ก็ใช้อีเมลของตัวเองที่เป็น Gmail นี่นะครับ Next แล้วก็ใส่รหัสครับ นะครับก็กด next ไป ส่วนอื่นปิดไปก่อนหมดนะครับ กากบาทปิดเลย ก็เข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดู ลองวิดีโอสักวิดีโอนะครับ กดถูกใจเราชอบวิดีโอนี้ถูกใจอ่ะมันจะขึ้นถูกใจแล้ว หรือเราจะบันทึกนะครับ จะบันทึกสร้าง playlist ของเราก็ได้นะครับ ก็สร้างไป I like it ส่วนตัวจะสร้างเป็นส่วนตัวหรือสาธารณะ หรือไม่เป็นสาธารณะก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่านะครับ อันนี้ให้เป็นส่วนตัวนะ เราจะดูคนเดียวนะครับ หรือจะดูภายหลัง มาดูในเมนูภายหลังก็ได้นะครับ อันนี้เราจะสร้าง playlist เป็น I like it ตรงนี้นะครับ ต่อมา กลับไปก่อนนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการอัปโหลดก่อนแล้วกันนะครับนะ มันก็จะให้สร้างช่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ชื่อตั้งชื่อ ชื่อช่องครับ เอาช่อง Art Introduce อัปโหลดรูปหน่อย อัปโหลดรูปนะครับ เป็นรูปที่มีลิขสิทธิ์ และวิดีโอที่เราจะอัปโหลดเราก็ต้องเป็นวิดีโอที่มีไม่มีไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ทั้งภาพและเสียง นะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ต้องหาภาพที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันเป็นภาพโปรไฟล์ของช่องของเรานะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไป Art Introduce จะวรรคหรือไม่วรรคก็แล้วแต่นะครับ ตรงส่วนนี้ตั้งชื่ออย่าให้ยาวเกินนะครับ ชื่อที่มันจำง่าย ก็กดสร้างช่องไป รอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แน่แล้วก็ได้ช่องของเราแล้วนะครับ เรียบร้อย เราจะอาจจะยังไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ เราก็จะมาอัปโหลดวิดีโอให้ดูก่อนนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง ถ้ามาครั้งแรกเลยเรามาหน้านี้เลยก็กดอัปโหลดตรงนี้ก็ได้ แต่ครั้งต่อไปนะครับ เราก็ไปกดตรงรูป สร้างวิดีโอครับ ตรงอยู่ขวามือบนนะครับ เป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ เอาเรากดตรงนี้แล้วกันนะ กล้องวิดีโอ เราจะขึ้นว่าถ่ายทอดสดกับอัปโหลด YouTube สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ เราจะอัปโหลดวิดีโอขึ้น นี่มันก็จะมาหน้าอัปโหลดวิดีโอนะครับสำหรับ เปิดในเบราว์เซอร์นะครับ จะขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ มันจะบอกว่าลากไฟล์ ลากและวางไฟล์วิดีโอเพื่ออัปโหลด นี้เราก็สามารถลากไฟล์วิดีโอที่เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ลากมาเลยแล้วมาวาง หรือเราจะกดเลือกไฟล์ก็ได้นะครับ แต่สำหรับสำหรับตอนนี้ก็จะเลือกไฟล์นะครับ อันนี้ได้เตรียมให้แล้ว เอาวิดีโอสั้นๆก่อนแล้วกันนะ ทั้งวิดีโอภาพในวิดีโอและก็เสียงนะครับ ต้องไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เอาขั้นแรกจะให้กรอกรายละเอียดขั้นต้นนะครับ ก็เขียนพิมพ์ชื่อของวิดีโอไปเลยนะครับ ว่าจะให้ชื่ออะไร เวลาอัปโหลดมาปุ๊บมันจะตั้งชื่อเป็นชื่อไฟล์วิดีโอให้อัตโนมัติก่อนนะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ แล้วก็ใส่คำอธิบายนะครับ สื่อ สื่อการสอน ครับ และที่เห็นแฮชแท็กนะครับ ใต้ชื่อวิดีโอที่เราเห็นกันนะครับว่าทำยังไง เราก็เขาก็จะใส่แฮชแท็กตรงนี้นะครับ ตรงช่อง ใส่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป สื่อการสอน ศิลปะ อาร์ต ต้องเป็นคำที่ ตัวอักษรที่ติดกันด้วยนะครับ ถ้าวรรคมันก็จะ เลือก คำแรกก่อนนะครับ ที่เป็นคำหลัง อย่างเช่น art e d u เนี่ยใช่ไหมครับ มันก็จะเลือกคำว่า art คำเดียว edu มันก็จะตัดออกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มาที่ขั้นต่อไปก็อัปโหลดภาพ เราอันนี้เราสามารถอัปโหลดทีหลังได้นะครับ อันนี้ขั้นแรกเลย เรายังไม่มี ยังไม่ได้สร้างอะไรนะครับ ยังไม่ได้ ยืนยันอะไร มันก็ยังอัปโหลดไม่ได้ใช่ไหมครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็ยังติดคำว่า ต้องรับสิทธิ์การเข้าถึงฟีเจอร์นี้ก่อน นะครับ เราก็กดยืนยัน แล้วก็ ใส่ข้อมูลยืนยันนะครับ ระบบก็จะส่ง ข้อมูลไปทางเบอร์โทรของเรานะครับ ส่ง รหัสยืนยันหกตัวนะครับไปทางนี้ เราก็กดยืนยัน อันนี้โอเค ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์แล้ว อันนี้เราก็จะมาอัปโหลด อะไรนะ นะมันก็จะเลือกได้แล้วนะครับ เราจะเลือกรูปที่เราออกแบบไว้นะครับ อันนี้เราจะให้วิดีโอนี้ อยู่ใน playlist ไหนหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ยังไม่เลือกก็ไม่เป็นไร ถ้าเลือกเราก็อาจจะสร้าง playlist ใหม่ก็ได้ครับ วิดีโอนี้ ใช้สร้างเพื่อมาเพื่อเด็กไหม ถ้าเลือกใช้สร้างเพื่อเด็กนะครับ ก็คือถ้าเรามี YouTube Premium นะครับ ที่เราย่อหน้าจอแล้วมันยังเล่นอยู่ มีเสียงอยู่ ถ้าเลือกช่องนี้นะครับ มันก็จะไม่เล่น มันก็จะหยุดนะครับ ที่ให้แนะนำก็คือให้เป็นไม่ใช่นะครับ มันก็จะยังเล่นได้ถ้าเราย่อหน้าจอไว้นะครับ นี่จะมีการตั้งค่าอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ลองไปตั้งค่าดูนะครับ แล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆ ตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เพิ่มแท็กเวลาเราค้นหาหรือคนอื่นค้นหาจะหาได้ง่ายนะครับ สื่อพิมพ์ไปเลย สื่อการสอนกด enter หนึ่งครั้ง ศิลปะ ครับ art กด enter ก็ใส่เยอะๆก็ได้นะครับ นั่นขึ้นอยู่กับตรงส่วนนี้นะครับ ตรงคำให้สูงสุด ห้าร้อย นะครับ แต่ ห้าร้อย ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่จะใช้คำยาวเกินไปนะครับ เวลาคนอื่นค้นหาหรือระบบค้นหามันจะ อาจจะไม่ตรง อาจจะอยู่ท้ายๆเขานะครับ ถ้าเราอยากให้มันหาง่ายๆ ก็ใช้คำง่ายๆที่เขานิยมก็ฮิตกัน แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้ ให้ระบบตั้งเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ หน้าหมวดหมู่นะครับ ที่สำคัญ วิดีโอนี้อยู่หมวดหมู่ไหน เอาความบันเทิงแล้วกันนะครับ ศิลปะดูเพื่อความบันเทิง เสร็จตรงนี้แล้วเราก็กดถัดไป ในระหว่างที่เราตั้งค่าเนี่ย วิดีโอมันก็จะอัปโหลด ระดับแรกคืออัปโหลดเป็น เอช ดี นะครับ เอช ดี เพื่อที่จะให้ระบบมันตรวจสอบในขั้นที่สามนะครับ ว่า วิดีโอนี้เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า มีติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ มันก็เลยจะต้องอัปโหลด ให้ได้คุณภาพต่ำไปก่อน เพื่อที่จะไปตรวจสอบ แล้วมันก็จะอัปโหลดระดับ คุณภาพวิดีโอระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอช ดี สี่ เค สอง เค ก็แล้วแต่วิดีโอนะครับ ก็กดถัดไป อ่า มาขั้นที่สามคือขั้นตรวจสอบนี้ วิดีโอสั้นๆ มันก็จะอัปโหลดเร็วขึ้นอยู่กับวิดีโออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้ภาพและเสียงและดนตรีไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าติดลิขสิทธิ์เราก็ จะยังอัปโหลดได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะนำวิดีโอนั้นไปเป็นวิดีโอเพื่อการหารายได้ได้นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์จะได้รายได้แทนนะครับ ถัดกดถัดไป อันนี้ก็เผยแพร่เลยหรือเปล่าครับสาธารณะ ตั้งเป็นวิดีโอ premiere ไหม premiere คือวิดีโอเปิดตัว เปิดตัว แต่ถ้าเปิดตัวคราวนี้มันก็จะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ หรือจะตั้งเวลาครับ ตั้งเวลาก็ได้ว่าจะให้โพสต์วิดีโอนี้โพสต์ตอนไหนเมื่อไหร่ อันนี้เราจะโพสต์เลยนะครับ ตั้งค่าเสร็จเราโพสต์เลย นะไม่ไป บันทึก เผยแพร่แล้วก็กดสาธารณะ เราจะไม่ตั้งเป็น premiere นะครับ เดี๋ยวใครจะตั้งก็ได้นะครับ ตรวจสอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรที่ผิดพลาดก็กด เผยแพร่ได้เลยครับ อ่ามันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ จะแชร์เลยไหม หรือจะก๊อปลิงก์ไปแชร์นะครับ จะแชร์ YouTube Twitter อีเมล หรือจะก๊อปลิงก์ไปแชร์ก็ได้กดตรงนี้คัดลอกนะครับ กดคัดลอกไปหนึ่งที แล้วก็ ไปเปิด แอปต่างๆ หรือเปิดโปรแกรมต่างๆ แล้วก็แชร์ได้นะครับ กดออกแล้วก็กดปิด มันก็จะมาหน้าเนื้อหานะครับ วิดีโอ ที่เราอัปโหลดเมื่อกี้มันก็จะมาปรากฏใน list นะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อหาวิดีโอทุกวิดีโอที่เราอัปโหลดมันก็จะปรากฏตรงนี้นะครับรายลำดับวันที่เวลาในการอัปโหลดสูงสุดก่อนและหลังนะครับ และเราสามารถที่จะเลือกก่อนหลังได้โดยกดตรงนี้นะครับ ถ้ากดลูกศรลงคือมันจะเรียงลำดับจากบนสุดคือล่าสุดนะครับ อย่างนี้ก็จะเลือก หนึ่งหน้าเนี่ยจะให้โชว์วิดีโอของเรากี่กี่วิดีโอนะครับ ตรงส่วนนี้รายละเอียดต่างๆมันสามารถแก้ไขได้นะครับ เพิ่มกดเข้าไปมันก็ แก้ไขได้นะครับ เออจะอัปโหลดหน้าปกใหม่ก็ได้นะครับ อยากจะเข้าเอาไปใส่ใน playlist ก็ได้นะครับ ยังไม่กดบันทึกก็ได้ให้ตั้งค่าให้หมดก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ end scene เพราะว่า วิดีโอของเราเนี่ยยังเป็นวิดีโอแรกอยู่ยังไม่มี วิดีโอตัวเลือกอะไรนะครับ ที่จะตั้งค่าตรงนี้ กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยครับ กดลูกศรกลับไป นะที่รูปดูบน YouTube นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าใหม่ มาแล้วครับ นี่ก็จะเล่นเลยครับ และคราวนี้ถ้าเราจะ อัปโหลดวิดีโออื่น บนเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็มากดที่สร้างเหมือนเดิมนะครับ ขวามือบนเป็นรูปกล้องถ่ายรูปกล้องวิดีโอนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูอัปโหลดวิดีโอกับถ่ายทอดสด ก็กดอัปโหลด มันก็จะขึ้น หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะลากมาเลยก็ได้ หรือจะกดเลือกไฟล์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตามขั้นตอน ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำในส่วนรายละเอียดอื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ